สวัสดีครับ วันนี้ กลุ่มของกับผมจะมานำเสนอโครงงาน ไอ พี เอส ที Microbox เรื่องเครื่องส่งสัญญาณเตือนไฟไหม้นะครับ เฮ้ยใช่ สวัสดีครับกับผมนายณัฐพงษ์ปัญญา
สวัสดีครับผมนายพานุพัฒน์ศักดิ์รุ่งเรืองครับ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในงานของผมนะครับ ก็คือ หนึ่ง แผงวงจรแสดงตัวเลข สี่หลักครับ
แผงวงจรควบคุมหลักครับ
แผงวงจรแสดงผล แอล อี ดี ครับ
และ แซด เอ็กซ์ Speaker ครับ
ด้านต่อไปก็คือ แซด เอ็กซ์ Thermistor นะครับ คำสั่งที่ใช้ในโปรแกรมของผมนะครับ ก็ มีดังนี้ครับ
ก็ include ipst dot h นะครับ ดังนี้เลยครับ
นี่ก็คือ รูปในขณะที่พวกผมทำงานกันนะครับ
เผางานสดๆเผางานเผางาน
นี่ก็ <laughs> สมา เป็นรายชื่อสมาชิกของกลุ่มผมเองครับ
เป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ ครับ
อ่าแล้วล่ะ วัตถุประสงค์ที่ ทำงานของผมนี่นะครับ ก็คือ เพื่อส่งสัญญาณเตือนให้ผู้ที่ตกอยู่ในเหตุการณ์ไฟไหม้สามารถหลบหนีออกมาจากอาคารสถานที่ที่เกิดเหตุได้ครับ เพราะว่า มีคนเคยกล่าวไว้ว่า
โจรปล้นร้อยครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวครับ
นี่ <laughs> เออมันมีแค่นี้แหละ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตการทำงานของพวกผมนะครับ จะเช็ค
ครับผมได้เขียนโปรแกรมตั้งความร้อนไว้นะครับ
เมื่อความร้อนเกินที่ตั้งค่าไว้ครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาครับ เครื่องส่งสัญญาณจะเตือนครับ
แสดงผลเป็นออกเสียงและแสงครับ ครับนี่คือไฟนะครับ จะเริ่มจุดแล้ว จุดที่ตัววัดอุณหภูมิครับ เอาไปใกล้ๆให้มันร้อนครับ อุณหภูมิก็จะเริ่มลด เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เออทำให้ครูดูดิ ให้ดูเลยดิ
พอมันร้อนนะครับ
แบบนี้ครับ
พอมันร้อนเกิน อุณหภูมิที่เราตั้งไว้มันก็จะส่งเสียงและมีไฟนะครับ
ทำให้ผู้ที่ตกอยู่ในเหตุการณ์เพลิงไหม้สามารถหลบหนีออกมาได้ครับ เมื่อได้ยินเสียงครับ แล้วก็เห็นแสงกระพริบกระพริบครับ
อ่ะมีใครเสนอแนะอะไรไหม
โลตัสมีอะไรจะถามกลุ่มผมไหมครับโลตัสครับ โลตัสครับมีอะไรจะถามกลุ่มผมไหมครับ
ครับ
ไม่เปล่าไม่มี
ทำไมคุณไม่สร้างไฟให้ดับ เออสร้างสร้างน้ำให้ดับไฟเลยครับ
เหรอฮะ
อ๋อ คือเหตุผลนี้ผมได้ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะสร้างน้ำออกมาด้วยนะครับแต่เนื่องจากข้างในมันเป็นไฟแช็กแล้วก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เกรงว่าน้ำเวลาเอาน้ำลงมาแล้วน้ำจะโดนอิเล็กทรอนิกส์เสียหายนะครับ ผมผมก็เลย มีแนวคิดต่อยอดว่าไอ้ตัวนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำที่เราเตรียมน้ำไว้เมื่อไฟไหม้แล้วเราจะทำให้น้ำจากข้างบนไหลลงมาข้างล่างครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ทำไมบัตรทำสปริงเกอร์
สำหรับวันนี้กลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับสวัสดีครับ
นี่บัตรทำอ่านกันหน้าไม่บน